สบายดีพี่น้อง เจ้ศรีตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย ยายนีกับเห็ดมะม่วง ยายศรีก็จะมากินข้าวค่ะ มาได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดคือเก่าค่ะ ยายขีเอาลงมา เจ้ศรีว่าสิไปหายังบ่ทันได้ไป
เห็ดขนาดเลยพี่น้อง
หมู่ยังไปงานดองอยู่ สวยแหละค่ะไม่ได้ไปอยู่
จงไป จงไปเตรียมตัวนี้ให้มัน ม่วงกับสุกหลาย เห็นน้ำมันทันเดี๋ยวนี้
ลาบซี้นนั่นค่ะ
แดดก็บ่มี
เก็บโลดไปคลิปมันอยู่แล้วก็
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปหาตำรวจไปที่ไหน
ไปอยู่ สวยๆ แกงเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งเผา ว่างไปก็ไปหาบ่อย
บ่อยากลงอยู่ว่าจะลงหาอะไร
มะม่วงไข่ สูตรยายนีค่ะ
ปั่นเอา
ไอ้ก้อนบ่แม่นเบิดหรือเปล่า
เบิดแล้ว ลูกหลาน มักแต่เด้อนางหัวดำยังมา
หน่อยแห้งน้ำกับบ่ทันบ่
นี่ดีแล้วแดดแต่ก็บ่
มันละเอียดคัก
เมื่อวานนี่ก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ มื้อนี้อ้ายว่าสิลงมาพาไถนาผัดบ่มีน้ำมันค่ะ
บ่ทันได้เขาเบิ่งในบ้านบ่มา บ่เห็นรถน้ำมันลงมาอยู่ได
นั่นบ่
มาเด้อ เขาว่าเมิดเมื่อวานเขาว่าเสีย
ก็คือว่าเมื่อน้องแดงบ่
น้ำมันอันเสียมาไถนาก็บ่มี
เขาว่ามันน้ำมันเมิดเขาว่า
โทษโทษ
ในบ้านคืนนี่บ่ได้ยินบักดำแล้วว่ามันผู้ลงมาขายนั่นแหละ มันว่าน้ำมันก็เมิดนี่ มันมาขายฮอดเพลแล้วมันก็พอดีเมิดเขาว่าน้ำมัน
วันนี้นะเขาลงมาอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ลงมาน้องแดง
แกงเห็ดเผิ่ง คือบ่ได้ยินเสียงตอบรับ ไปหาเห็ดหาหอมนี่ก็บ่ว่า
เสียงดังได้จังมา
มันช่วงนี้มันบ่ทันตกนี่ เห็ดน่ะมันออกเลย เห็ดมันออกแล้ว พวกไปหาเห็ดนะ
ไปหากันได้
หากกันสิยากแต่เว้นอยู่ กูก็บ่ได้เที่ยวไปหาไปหาอีก
จบมาพี่ สั้นๆ ได้จบมา
มันจะตกสองสี่หกตก
เออ
ให้สู้ๆ กันอยู่หั่นแหละ บ่ได้ไปจักเทื่อดอก เขาเอาเบิดเลยแหละ เจซี่ว่าสิไปดองเขา พอดียายนี่ไปแล้วก็แล้วซะ มื้อเช้า
บิดไปนำแล้วบัดนี้
มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ แกงเห็ดเผิ่งนะคะ อันนี้
ไปไปค่ะเด้อ ไม่เหยียบ
ยังเข้ามากับพี่น้องบ่เห็น ก็คือจะพากันไปจักโมง จน 10 โมงเลย อ้าว อ้าว พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอยู่ข้าง อ้าว ผสมเห็ดปวกมันจังหน่อย อันนี้น้องนอนเอาลงมา ช่วงนี้เห็ดระบาดแฮง เช้ากับแกงเห็ด สวยกับแกงเห็ด แลงกับแกงเห็ด แกงเห็ดสามมื้อสามเวลาไปเลย คันไปหาแล้วม่วนจนลืมค่ำมื้อวาน ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินพี่น้องวัน ไปตั้งแต่ 11 โมงครึ่งจน 3-4 โมงแลงจั่งได้มา มันฮ้อน แต่ว่ามันออกช่วงนี้มันออกมาทางบ้านเจซีทางพี้พี่น้อง ทางบ้านเจอำมาลานั่นมันออกก่อน มันเลยห่วย คนมาขายเห็ดกันจนสิตำกัน แล้วกินข้าวถ่าเขาสักก่อนนะคะ แล้วก็จั่งสิพากันไปป่าต่อนะพี่น้องเลย ว้าย แดดเปรี้ยงๆ ค่ะ พอดีเหมาะสำหรับการตากบักม่วงแผ่นยายนี น่ากินปะเจ้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปรอบก่อนนะเบิดแล้ว เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ น้อยไก่มาประทับอันตาให้ได้นี่นะ เดี๋ยวนางลอล่ามานี่ นางกินหมดเลยได้นี่ค่ะ สอง สี่ หก ได้หกแผ่น โอ้ย เพื่อนฝูงแต่รับไตวายนี่ก็จะบ่ได้ทำงานจักเทื่อ เดี๋ยวไปหาเห็ดหาฮอน แผ่ว่ารอบบ่ายเลยพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ไปแล้วขนาดนี้ ไถไฮ่ไถนา ว่าสิกะไถก็บ่ได้ไถ น้ำมันก็มีเงินซื้อก็บ่มีขายให้ สิว่าแนวใดพี่น้อง เอ้า อุกอ่างทางใจ รถก็พร้อมแล้ว รถประจำตำแหน่งนางฤทธิ์ศีล ไอ้ณัฐพลก็พร้อมแล้ว เพราะว่าบ่มีน้ำมัน อยู่ปากซองก็อ้ายว่าสิซื้อลงมาก็บ่มี โอ้ อุกอ่างทางใจคือว่าอะไร รับบ่ได้คือว่า สิพาลงไปหาย่างเลาะเบิ่งแถวทงนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาว่าเห็ดปวกลอยเลาะ บ่พ้นโผล่หัวออกมาบ่ แต่เก่าในแถวนี้นะก็ป่าเห็ดปวกเบิดให้น้องเอ้ย เอา <laughs> เว้าไปเว้ามาพอออกลาวเทิงแล้วพี่น้อง ไปอยู่ไสมาเพราะว่า ลาวเทิงมาเข้าสิงอีนางลิซซี่ค่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลยค่ะ ฮ้อน ฮ้อนตับแตก ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเลยพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล ดาวบ่ลูกล่ะ ปิดเทอมแล้วกลับมาซอยแม่เฮ็ดนาหน่อยเด้อลูก คุณแม่คะ แค่นี้ก่อนนะคะ ดาวมหาลัยบอกว่า ไปหาดึงหาจองหยังอะนะ ชมชม ถอยออกมา เร็วๆ เธอไปม่นทำไม หนูดาวเป็นลูกสาวกก จบชั้น ม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาอยู่ที่ ม.กรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูกพรีเซนต์ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆ ที่คณะปลื้มดาวสุดๆ เลยค่ะ เสียงแหล่มากเลย <laughs> น้ำก็เต็มไฮ่เต็มคันพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้ไถหุดอยู่ ไถหุดวางนี่แหละค่ะ เฮ็ดไฮ่ตะกร้าวางเทิงนี่แหละค่ะ ฝูงนางลอล่าก็พากันเล็มหญ้าอยู่ค่ะ <coughs> ฮอดไสล่ะคะ ดาวมหาลัยฮอดไสล่ะคะ ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ไถนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่าขาดง ดาวบอกตรงๆ ว่ามันไม่ใช่ บ้านนอกขาดการพัฒนา มีแต่ทุ่งนาและกินหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาสเจอไรส์ ซ้ายมองท่อระบายเพิ่นเอาออกให้ใส่คะ พ่อใหญ่ขัน คือบ่มีฮู ผัวไปเอาเห็ดออกหมองไม้อีกเลย อะไรอะ มันขาดบ่คะ โอ้ย กินอบ กินกึ่ง กินแย้ แมงจีนูน แมงจีป่อมดักแด้ กินแม้แต่แมงกุดจี่ที่อยู่ในกองขี้ควายอ่ะ หี กินเข้าไปได้ไงอ่ะ หนุ่มๆ มีแต่ซุ่มละโซ เมาแล้วเท้าแล้วคอ ซิ่งมอเตอร์ไซค์ ไม่เหมือนหนุ่ม ม.กรุงเทพ ขี่เบนซ์ขี่เชฟ บีเอ็มรุ่นใหม่ ลูกทุ่งฟังไม่ฟังจริงๆ ดาวชอบสตริง โฟร์มดกอล์ฟไหม <coughs> อยากไปเมืองทองธานี ดูอะคาเดมี่แฟนตาเซีย ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปล่อยไฟ คำมอดลูกแพรเงี้ย หมอลำ หมอลำ <laughs> โอ้ย คือเฮ็ดให้มันเป็นโศกเป็นเหว แต่ว่าพ่อใหญ่ขาน มันสิบ่ขาดเติมบ่คะนั่นนี่แหละ ท่อระบายเจ้านี่ คือสิบ่ได้ไปหาเห็ดเลยล่ะค่ะ <laughs> มาเลาะท่งอยู่นี่แหละค่ะ เออ อยากไถนาก็ไม่ได้ไถค่ะ เซ็นทรัล โรบินสัน เดอะมอลล์ เซเว่น บิ๊กซี ไม่มีที่บ้านหนองใหญ่ มีแต่ตลาดนัดของถมไร้รสนิยม เรามักไม่ได้ เสื้อยืดตัวละ 199 ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไง เคยเดินเล่นแถวเซ็นเตอร์พอยต์ ต้องมาเดินใต้ๆ ไล่วัวไล่ควาย คิดมาเศร้าใจอดสู คิดถึงสังคมหรูๆ ตอนที่ดาวเรียนอยู่ เป็นดาวมหาลัย เจอสังคมบ้านนอกบ้านนอกอย่างเนี้ย ดาวปรับตัวไม่ทันน่ะ โอ้ย ปากมันคือ เสียงมันคือแหลค่ะ <laughs> ไปนาใส่เกิบส้นสูง ตกกันนาหงายท้อง ดาวร้องร้องไห้ อ้าย งู พี่น้องคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ใส่เกิบส้นสูงนะคะ แต่ตื่นงูค่ะ ตกใจค่ะ โชค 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 วันนี้เป็นวันดีแล้วค่ะ เจองู เออ สิมากะมาเด้อ สิมาตองแนงตองแนงอยู่นี่ได้ เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย น้ำน่ะเต็มไฮ่เต็มคัน แต่เราก็ยังไม่ได้ไถนาเลย งานดอกก็ให้ยายนี่ไปเลยกะ พอค่ะ เจสซี่เลยไม่ได้ไปค่ะ ว้าย น้ำนี่คือเป็นตาใสเย็นดีแท้ อันนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่เป็นสางนะพี่น้องเอ้ย สางเก่า แต่ว่ามันตอนนี้มันไม่ได้นั่นแล้ว เท่าไรปีแล้วค่ะ ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ บ่ได้กิน เมื่อก่อนนี่กินน้ำสาง ตอนนี้แหละค่ะ ทุกวันนี้เขาไม่กินน้ำสางกันแล้วค่ะ เขากินน้ำอนามัยกันหมดแล้วค่ะ ยังมีแต่บ้านเจ๊อำมาลานั่นแหละที่นางยังกินน้ำสางอยู่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นฝายเลยล่ะค่ะ แล้วนี่สิไหลออกไปทางใดคะ เพราะว่าเขามาเฮ็ดไฮ่นาแล้วเขาเฮ็ดคันคูขึ้นมา หม่องโต่งใส่ปลา พ่อใหญ่ขัน พี่น้องเอ๋ย เมื่อก่อนนี่นะคะ เนี่ย โอ้ย แย่ซะมาตัวใหญ่แท้พี่น้องผู้ ทำไมมันตัวใหญ่จังน่ะ โอ้โห ตัวใหญ่จังเลยแยะ มาพี่มาน้องสิพาอ้ายไปละแย่ มา มาหักเอาแส มา มาหักเอาแส เอาไปแย่ให้แย่ออกฮู ไปใช่เลย ไม่เจอแล้วค่ะ ร้อนอบอุ่นแท้อบอุ่นว่า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า พี่น้องเอ้ย ใส่ล่ะ ต้องแหน่งต้องแหน่งอยู่ ไว้ความว่าแนวใด สิไปกันยัง
มาจอดรถไว้อยู่หน้าข่อย แล้วก็จังย่างไปทางข้างทางนี้เด้ ข้างทางนี้บ่ทันได้มีไผไปได้ แถวห้วยม่วงซี
ค่ะ ยังบ่ถอยนะคะ พี่น้องเอ้ย
คันบ่นั่นนะ บ่ได้ก็จะออกไป
บ่ได้ยอมค่ะ ตอนบ่ายๆ นี่ล่ะค่ะ สิพากันไปหาเห็ดอีกตักค่ะ ไปหากินนะอิ่มแล้วค่ะ แต่ว่ายังอยากไปหา ยังม่วนหาอยู่พี่น้องเอ๋ย จังติดตามไปหาเห็ดนำกันต่อนะคะ ขณะนี้ดิฉันลงมานั่งอยู่ที่ไหน ที่หางนาที่ปลายนานี่แหละค่ะ เมื่อก่อนแถวนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดหมดนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นเอิดเติดหมดแล้วค่ะ เอาเป็นว่าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ สิไปหาเห็ดอีกนะคะ ว่ามื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่นะคะ รอติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า